สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ on air แล้วนะคะสำหรับปรปักษ์จำนนค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทางจีนเขาเขียนถึงคุณหลิวอวี่หนิงนะคะหนิงเกอของพวกเราชาวไทยว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ ขึ้นหัวข้อมานะคะ ก็บอกว่าอันนี้หวานเอามาจาก Sohu Entertainment นะคะ เขาก็ขึ้นหัวข้อว่าหลิวอวี่หนิงผู้เปลี่ยนเกมจากนักร้องสู่นักแสดงในอุตสาหกรรมละครไอดอลโบราณนะคะ เรามาดูกันว่าเขาเขียนถึงหนิงเกอของพวกเราอย่างไรค่ะ ก็บอกว่าในวันที่ 13 พฤษภาคมละครนะคะโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่องปรปักษ์จำนนซึ่งนำแสดงโดยซ่งจูเอ๋อแล้วก็หลิวอวี่หนิงนั้น on air แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าในที่สุดก็ได้ on air หลังจากที่รอคอยกันมานาน ซึ่งปัจจุบันนั้นยอดขายนะคะของปรปักษ์จำนนดีมากแล้วก็ความนิยมนะคะ ก็ดัชนีความนิยมทะลุ 23,000 ไปเรียบร้อยภายในเวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากเปิดตัวค่ะ ก็ถ้าดูจากกระแสแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นละครฮิตได้เลยนะคะ ทีนี้ทันทีที่เรื่องนี้ออกอากาศเนี่ยสไตล์เครื่องแต่งกายของหลิวอวี่หนิงก็ถูกชาวเน็ตจีนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ หลายๆคนนั้นรู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาของหลิวอวี่หนิงนั้นนะคะ ธรรมดามาก แล้วทำไมเขาถึงยังได้เป็นพระเอกแสดงละครไอดอลโบราณต่อไปได้ล่ะ โอ้โหแรง <laughs> มันไม่เป็นมิตรกับสายตาผู้ชมเลยจริงๆ ชาวเน็ตจีนนะคะ แสดงความคิดเห็นว่าใครชื่นชมเขาก็ควรไปกินอะไรดีๆบ้างนะ ฉันน่ะไม่รู้ว่าซ่งจูเอ๋อกับหลิวอี้หนิงนั้นมีฉากจูบกันหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็อาการบาดเจ็บจากการทำงานของซ่งจูเอ๋อนั้น ก็คงจะต้องถูกค้นหาอีกครั้งแน่ๆนะคะ โอ้โหแรงเนาะ ปากกล้ากันเหลือเกินนะคะสำหรับชาวจีนอ่ะต่อค่ะในบทความบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก หรือครั้งที่สองที่หลิวอี้หนิงถูกอธิบายว่าเป็นผู้ชายที่แต่งตัวได้ไม่หล่อในชุดจีนคอสตูมโบราณ เขานั้นโดนนะคะวิพากษ์วิจารณ์จากละครไอดอลเก่าทุกเรื่องที่เขาแสดงเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าหลิวอี้หนิงนั้นจะยังคงความนิยมนะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งได้ หลิวอี้หนิงเคยร่วมงานกับสาวสวยๆนะคะ อย่างหลิวซือซือ เจ้าลู่ซือ แล้วก็เมิ่งจืออี้มาแล้ว แต่คราวนี้เขามาร่วมงานกับดาราสาวซ่งจูเอ๋ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งสองนั้นจะไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมกันเลย จริงๆ แล้วเว่ยเซ่านะคะ บทนี้ซึ่งต้องรับโดยคุณหลิวอี้หนิงในบทละครเรื่องนี้จะต้องเป็นฮีโร่ที่ทรงอำนาจ ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่แบบสวยน่ารักอย่างแน่นอน รัศมีออร่าของความเหนือกว่าของหลิวอี้หนิงยังคงเป็นที่ยอมรับได้ แต่น่าเสียดายที่หลิวอี้หนิงนั้นมีรูปร่างที่ดูดำแล้วก็หน้าแดง ไม่มีอะไรที่แบบเขาจะโดนเชิดชูนะคะ แบบแต่งกายแบบเครื่องแต่งกายจีนคอสตูมโบราณได้ดีอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็มาถามนะคะไอ้จากบทความจากโซฮูก็ถามว่าคุณคิดว่าคุณหลิวอี้หนิงนั้นในชุดโบราณดูน่าเกลียดหรือไม่นะคะ โอ้โห พูดกันอย่างนี้ไม่นะ จริงๆแล้วหวานว่าก็เท่ดีออก เพราะว่าคุณหลิวอี้หนิงเนาะเรื่องนี้เขาก็แต่งตัวเป็นต้องเป็นทุกอย่างเป็นทั้งแม่ทัพ เป็นทั้งท่านอ๋อง เป็นทั้งเดี๋ยวขึ้นเป็นฮ่องเต้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะสมเพราะว่ามีความสูงมาก แต่ถามว่าหล่อไหมก็หล่อตามสไตล์จีนเนาะตามสไตล์ตีอะตีจีนนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลก แล้วก็อาจจะเป็นที่ ถ้าอย่างหวานดูก็อาจจะแปลกนิดนึงตรงที่เขากรีดตาได้ดำแรงมากเลย <laughs> กรีดตาแรงกว่าเราแต่งหน้าไปทำงานอีกนะคะ เราก็รู้สึกเอาละค่ะ แต่ก็ด้วยบทบาทเนาะด้วยบทบาทก็อาจจะให้ดูเป็นคนโหดๆขรึมๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะมาแบบว่าให้เห็นด้วยกับทางบทความก็ไม่เห็นด้วยเนาะเพราะว่าทางบทความเขาก็พยายามจะบอกว่าคุณหลิวอี้หนิงในชุดแบบจีน costume โบราณนั้นไม่หล่อเลยนะคะ มีความน่าเกลียดอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นเนาะอะทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งจากทางด้านโซฮูเช่นเดียวกันนะคะเขาก็บอกว่าหลิวอี้หนิงเนี่ยนะคะเปลี่ยนจากนักร้อง live streaming จากตานตงนะคะมาสู่การเป็นดาราดังในวงการละครไอดอลแบบจีน costume โบราณค่ะ การเปลี่ยนแปลงข้ามพรมแดนแบบนี้ของหลิวอี้หนิงนั้นเต็มไปด้วยนะคะ ความดราม่าแล้วก็เขานั้นเป็นหนุ่มน้อยที่อายุนะคะที่สูง 190 นะคะ แล้วก็อายุยังไม่สูงมาก จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในประเทศจีนในบทบาทในทางละครนะคะ ในบทของห้าวตูนั่นเองค่ะห้าวตูซึ่งเป็นผู้ที่มีสีหน้าเย็นชาแต่เปี่ยมด้วยความรักนะคะ ในเรื่องฉางเก๋อนะคะ และต่อมาก็ยังคงสร้างแบบกระแสถกเถียงอย่างดุเดือดในผลงานต่างๆ ต่อมาไม่ว่าจะเป็น อันเลอร์ เนาะ Legend of Anler แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็เปิดโอกาสให้คุณหลิวอี้หนิงนั้นเข้ามานั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมาแสดงเรื่องอะไรนะคะ บนโลกของอินเทอร์เน็ตก็จะมีการแสดงความคิดเห็นแบบขัดแย้งกันไปของเราชาวเน็ตจีนนะคะ คือความขัดแย้งจะตามคุณหลิวอี้หนิงไปทุกที่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลิวอี้หนิงก็ยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็กลายมาเป็นบุคคลที่ขาดไม่ได้ไปซะแล้วค่ะ ในตลาดของละครจีน costume โบราณนะคะ เขาได้วิเคราะห์มาเนาะว่าเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือการสร้างตัวละครขึ้นมานะคะ หน้าตาของคุณหลิวอี้หนิงนั้นเล่นได้ดีในยามที่เขาต้องเป็นคนเย็นชาแล้วก็เป็นจอมเผด็จการค่ะก็ในเนื้อหาก็บรรยายไว้ว่าบทบาทไอดอลนะคะ สมัยโบราณของหลิวอี้หนิงก็มักจะวนเวียนอยู่กับความรู้สึกแบบพังทลายแล้วก็ความแต่ว่าก็มีความน่ารักที่แตกต่างอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบทตัวละครห้าวตูที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ในบทนั้นแล้วก็มีเรื่องราวของความจงรักภักดีความอดทนของการเป็นองครักษ์หน้าเย็นชาในเรื่องของที่เป็นห้าวตู ถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ฉากที่เขากางร่มให้กับ เจ้าลู่ซือนะคะหลี่เล่อเหยียนนะคะในท่ามกลางสายฝนในฉากนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เห็นถึงภาษากายของเขาก็เรียกได้ว่าเป็นฉากมหัศจรรย์แห่งปีเลยนะคะ คนชอบกันมากเลยในตอนที่ on air เรื่องนั้นอยู่นะคะฉางเกอก็จริงๆเนาะบางคนแล้วเคยแอดวานเคยได้ยินในตอนที่ฉางเกอ on air อยู่เขาบอกว่ารอดูเลยอ่ะรอดูฮาวตูกับเล่อเหยียนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะคู่เอกก็ดีนะคู่เอกคือลีโออูกับทางคุณดิลบานะคะคือดีทั้งสองคู่เลยเอาง่ายๆค่ะ บทเด่นกันทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้พอปรปักษ์จำนนมาในปี 2025 นะคะ ก็เรียกได้ว่าจากสิ่งที่เขาเดินมาบนอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนเนี่ยเขามีการพัฒนานะคะของเขามาอย่างมากเลยทีเดียวกว่าจะมาถึงในปี 2025 ค่ะ เขารับบทเป็นเว่ยเซ่านะคะ วีรบุรุษผู้ทรงพลังในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ภายนอกเขาอาจจะดูเย็นชา แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ใส่ใจใต้หล้ามากเลยนะคะ หลิวอี้หนิงนั้นถ่ายทอดการต่อสู้นะคะ ระหว่างการแก้แค้นแล้วก็การปกครอง ด้วยความเมตตากรุณาของตัวละครนะคะ ได้อย่างชัดเจน ผ่านแววตาที่บอบช้ำจากการต่อสู้แล้วก็แววตาที่เต็มไปด้วยออร่าสังหารค่ะตัวอย่างเช่นในฉากที่เขาหลั่งน้ำตานะคะ ที่น้ำตาไหลบนกำแพงเมืองค่ะ แขนที่ป่องออกแล้วก็ขนตาที่สั่นไหวของเขาก็ทำให้เกิดความรู้สึกนะคะ กับผู้ที่ดูนะคะ ดูละครคือชวนให้อินนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะได้รับฉายาเนาะไอดอลนะคะไอดอลโบราณเวอร์ชัน Game of Thrones นะคะสำหรับคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรานะคะ ก็เอาเป็นว่าแหมเรื่องนี้คนรอดูเยอะนะคะ แล้วก็มาที่ประเด็นที่ 2 ซึ่งทำให้คุณหลิวอี้หนิงนั้นเป็นตัวละครที่แบบเป็นดาราที่ได้รับการพิจารณาให้เล่นจีน costume โบราณอย่างต่อเนื่องก็เพราะว่าเขานั้นเป็นกระแสอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ ก็ เขาเรียกว่าการเข้าถึงของผู้คนในการ live stream ของเขาการจราจรความนิยมของเขาถือได้ว่ามีความแข็งแกร่งนั่นเองนะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ <laughs> เมื่อผลงานของหลิวอี้หนิงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรอบตัวของหลิวอี้หนิงก็ค่อยๆ ทวีความรุนแรงขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นม่านมุกม่านหยกที่ on air ไปในปี 2024 นะคะ แม้ว่าเรตติ้งนั้นจะถือได้ว่าค่อนข้างจะต่ำเนาะค่อนข้างจะล้มเหลวในประเทศจีน แต่ว่าสไตล์การแต่งกายนะคะของเขานั้นได้รับการชื่นชมนะคะจากบางกลุ่มว่าแต่งแล้วหล่อดี แล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นผู้ชายที่น่าเกลียดในเครื่องแต่งกาย costume โบราณอีกแล้วนะคะ แล้วก็เคมีนะคะระหว่างหลิวอี้หนิงกับเจ้าลู่ซือก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหมือนพนักงานเสิร์ฟกับผู้หญิงรวยค่ะ โอ้ยตายแล้วปากจัดกันเหลือเกินนะคะ สิ่งที่เลวร้ายไปยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องที่ on air มาพร้อมๆกันในตอนนั้นนะคะ เรื่องของ ติงวี่ซีกับอี้ซูซินนะคะที่ on air พร้อมกันในตอนนั้นเรื่องนั้นได้รับคำชื่นชมเยอะแยะนะคะซึ่งก็แตกต่างจากเรื่องราวของมั่นมุกมั่นหยกอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้มั่นมุกมั่นหยกในตอนนั้นมีความขัดแย้งจนถึงจุดสูงสุดเลยนะคะ <laughs> จุดสูงสุดแล้วก็พอเขาเล่นเรื่องไหนก็ถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นตัวละครที่ตายหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเล่นฉากจูบนะคะกับหลิวซือซืออะไรเงี้ยค่ะก็ยังโดนล้อเลียนว่าเฮ้ยเขาไปจูบกับหลิวซือซือได้อย่างไรนะคะ <laughs> ก็คือดู เขาโดนเรื่องความแบบไม่เหมาะสมหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพวกเราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเนาะเพราะว่าเคมีของในเรื่องนั้นก็ดีคุณหลิวซือซือกับทางด้าน คุณหลิวอี้หนิงก็เคมีดีมากเลยนะคะเขารักกันไงเขาก็จูบกันได้สิในเรื่องอ่ะใช่ไหมล่ะเอาละค่ะทีนี้อันที่3นะคะที่ทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ที่เป็น investor ยังคงต้องการคุณหลิวอี้หนิงมาเล่นในละครโปรเจกต์ของพวกเขานะคะก็คือการวางตำแหน่งทางการตลาดค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเขานั้นนะคะมีความสามารถในการร้องเพลงเพลงเปิดปิดละครได้ด้วยแล้วก็มีความสามารถในการออกสังคม live stream อะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขายังคงเป็นกระแสค่ะให้กับผู้คนมาสนใจได้มากนั่นเองนะคะการเดินทางนะคะของคุณหลิวอี้หนิงสู่ละครไอดอลยุคโบราณก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตรรกะนะคะของการสร้างดาราในอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศจีนค่ะในฐานะนะคะของผู้เก็บเกี่ยวชั้นยอดแล้วก็ความร่วมมือระหว่างศิลปินนะคะกับเหล่าบรรดาแฟนคลับหรืออะไรก็ว่าไปนั่นเองแล้วก็เรื่องราวที่เขาได้มีโอกาสนะคะจับคู่กับนางเอกดังๆไม่ว่าจะเป็นคุณดินลบานะคะคุณหลิวซือซือคุณเจ้าลู่ซือก็สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์นะคะของแพลตฟอร์มก็คือไม่ว่าจะเป็น Tencent Video iQIYI หรืออะไรก็ตามที่เน้นการเดิมพันนะคะกับการผสมผสานระหว่างปริมาณการเข้าชมแล้วก็บวกกับทักษะการแสดงค่ะซึ่งรูปแบบนี้นะคะประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงตั้งแต่นู่นมาแล้วสำหรับคุณหลิวอี้หนิงนะคะประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เรื่องของฉางเก๋อเพื่อนๆอะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวที่คนในประเทศจีนนั้นรู้สึกเบื่อก็คือเริ่มรู้สึกเบื่อกับพระเอกที่มาแค่หล่ออย่างเดียวหรือไม่ก็นางเอกที่มาแล้วสวยอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวนี้จีนเขาใช้กลยุทธ์ในการพึ่งพาซึ่งกันและกันในการดึงผู้ชมเข้ามาเข้าชมค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแบบว่ามีการจราจรด้วยนะคะแล้วก็มีไฮไลท์ที่ให้เป็นที่ถกเถียงพูดคุยกันอยู่ตลอดนะคะในตัวของศิลปินรวมทั้งไม่สามารถจะหล่อเพียงแค่คนเดียวคือพระเอกแล้วก็ไม่สามารถจะสวยเพียงแค่คนเดียวคือนางเอกได้ต้องมีนักแสดงสมทบแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงสนับสนุนที่พาเลทกันหล่อด้วยซึ่งเป็นการช่วยเหลือเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการพึ่งพา พึ่งพาอาศัยการเข้าชมนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญก็คือการ on air เรื่องปรปักษ์จำนนนั้นนะคะก็คือมาแบบดุ่มๆเลยแล้วก็ประกาศ on air ในช่วงเช้าก็ on air ต่อมาในช่วงเที่ยงใช่ไหมคะในประเทศจีนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ใดๆล่วงหน้าก่อนเลยนั่นเองแต่ก็ยังคงมีเขาเรียกว่ามีความนิยมนะคะที่เกินความคาดหมายอยู่นั่นเองค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่าเรื่องที่ได้รับความสนใจแล้วก็มาแรงที่สุดนะคะ ในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ก็คือปรปักษ์จำนนนั่นแหละค่ะทีนี้แนวโน้มในอนาคตนะคะของคุณหลิวอี้หนิงนะคะก็ถือได้ว่าคุณหลิวอี้หนิงนั้นยังไม่อิ่มตัวในตลาดของจีน costume โบราณค่ะยังคงสามารถไปได้เรื่อยๆสร้างความก้าวหน้าในเรื่องของการเป็นพระเอกนะคะในจีน costume โบราณได้แล้วก็นอกจากนี้ยังมีละครสต็อกอีกนะคะ A Dream Within a Dream นะคะเรื่องนี้คู่กับคุณหลี่อี้ถงนะคะก็รอที่จะ on air อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วยังมีชื่อของคุณหลิวอี้หนิงนะคะอยู่ในวงการบันเทิงของจีนไปอีกนานเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นคือเขาเปรียบนะคะเขาเปรียบคุณหลิวอี้หนิงเนี่ยเป็นเสมือนโลกขนาดเล็กที่สะท้อนถึงโอกาสแล้วก็ความท้าทายในการที่จะเข้ามาเป็นดาราตัวจริงนะคะมาเป็นนักแสดงที่แท้จริงในอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศนะคะเพราะว่าคุณหลิวอี้หนิงเริ่มต้นมาจากการเป็นเหมือนนักร้อง live stream มาก่อนแล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆเข้ามากระดึบกระดึบนะคะเข้ามา ในการเล่นซีรีส์ในวงการบันเทิงจีนอย่างเต็มตัวนั่นเองนะคะแล้วเขามีข้อดีมากๆซึ่งคนชื่นชมนั่นก็คือเขาเป็นผู้ที่ทำงานหนักมากเลยนะคะเขามีการพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแบบจับโอกาสได้แล้วเข้ามาไม่ใช่มันต้องมีฝีมือด้วยนะคะเขาก็พยายามที่จะฝึกฝนทักษะการแสดงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันแล้วก็ในตอนนี้ก็จะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความทะเยอทะยานซึ่งอยู่ในดวงตาของคุณหลิวอี้หนิงนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นบทความเนาะที่คนจีนเขาวิเคราะห์ตลาดแล้วก็ความเป็นไปได้ของคุณหลิวอี้หนิง ในจีน costume โบราณนะคะ <laughs> พวกเราก็อยากเห็นเขาในจีน costume โบราณนี่แหละเอาจริงๆเพราะว่าจีนแนวปัจจุบันคือมันไม่ค่อยคืออะไรดีล่ะคือตัวหวานเองอะหวานชอบจีน costume โบราณเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราแต่งตัวแบบนั้นไม่ได้ไงเราก็เลยอยากจะดูใช่ไหมมีเหาะเหอะมีอำนาจมีอะไรที่เราไม่ได้อยู่ในสมัยนั้นอ่ะมันดูแล้วมันมีความตื่นตาตื่นใจดีนะคะก็อยากให้คุณหลิวอี้หนิงได้บทบาทแบบเนี้ยดีๆแล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆแล้วก็ประกบกับนางเอกนะคะไปเรื่อยๆให้พวกเราได้ดูผลงานเยอะๆนะคะท่านใดชอบคุณหลิวอี้หนิงบ้างเอ่ยนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับบทความข้างต้นหรือเปล่านะคะที่คนจีนเขาเขียนวิเคราะห์ในเรื่องของคุณหลิวอี้หนิงนั่นเองนะคะคือเขาก็ดังได้ไปเรื่อยๆนะคะท่ามกลางความขัดแย้งแสดงว่าคือเหมือนจะมีกลุ่ม hater เนาะแต่ว่าเอาอยู่นะคะหนิงเกอของพวกเราเดี๋ยวไลฟ์แล้วก็จัดการราบเรียบ <laughs> จัดการราบเรียบด่าออกอากาศได้นะคะหนิงเกอไม่ยอมให้ใครมาด่าฟรีๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ